พี่อาร์มพาทุกคนนะฮะมาดูที่เรื่องของการคำนวณพลังงานความยาวคลื่นแล้วก็ความถี่นะครับเรื่องนี้ ก็เป็นอีกหนึ่งข้อที่น่าสนใจ แล้วก็มีแนวโน้มที่เราจะเจอในตัวข้อสอบได้เหมือนกันนะครับเริ่มต้นเนี่ยพี่อาร์มสรุป เกี่ยวกับตัวสูตรเนาะที่เราใช้ในการคำนวณหลักๆ แล้วก็ตัวทฤษฎีให้เพิ่มเติมก่อนนะ ก็จะเป็นหลักการของแม็กพังอันนี้เป็นคอนเซปต์มาเลยก็คือเขาบอกว่าตัวพลังงานของตัวคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับเขาจะแปรผันโดยตรงกับความถี่ นะก็คือค่าพลังงานพูดง่ายๆพี่อาร์มไฮไลท์ให้นะ แม็กพังเนี่ยกล่าวว่าตัวพลังงานนะครับเขาจะแปรผันตรงกับความถี่ ซึ่งตัวพลังงานของเราก็จะมีการใช้ตัวแปรเป็นตัว E นะครับ อ่าแล้วก็ความถี่เนี่ยก็จะมีการใช้เป็นอ่าสำหรับวิชาเคมีเขาจะใช้เป็นคล้ายๆตัว V ที่มันจะเอียงๆนิดนึงเนาะหรือบางทีอาจจะใช้เป็นตัว F ก็ได้ถ้าเป็นฟิสิกส์ อันนี้แปรผันตรงซึ่งกันและกัน ความหมายก็คือถ้าพลังงานมากความถี่ก็จะมีค่ามากตามไปด้วย แต่ถ้าพลังงานน้อยนะความถี่ของตัวคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าก็จะมีค่าต่ำนะซึ่งทั้ง E แล้วก็ตัวความถี่ตัวนี้ฮะมันจะผกผันกับความยาวคลื่น ซึ่งความยาวคลื่นของเราเนี่ยนะครับ ก็คือตัวอะไรเอ่ย จะเป็นตัวแลมด้าเนาะที่เป็นตัวความยาวคลื่นจะใช้เป็นตัวนี้ นะแล้วก็สำหรับตัวสูตรเนาะที่เราใช้ในการคำนวณเนี่ยก็อยู่ที่ด้านล่างเลยนะ ก็จะมี สูตรแรกที่เป็นสูตรหาความยาวคลื่นแล้วก็ความถี่นะครับ ก็จะเป็น C เท่ากับ lambda v แล้วก็อีกหนึ่งสูตรก็คือจะเป็นสูตรหาพลังงานของแสงขาวที่มาจากสูตรของพังโดยตรง ก็คือจะเป็น E เท่ากับ เอช วี นะโดยที่ถ้าทุกคนสังเกตดูเนาะเราสามารถจัดรูปสมการที่หนึ่งเนี่ยให้อยู่ในรูปของอะไรเอ่ยให้อยู่ในรูปของ v ได้ใช่ไหมนะตรงนี้เนาะจัดรูปสมการมาต่อ ก็จะเป็นตัว v เนี่ยเท่ากับ c ส่วน lambda ใช่ไหม หลังจากนั้นเราก็เอามาทำการแทนค่าในสูตรนี้ สูตรที่สอง ข้างล่างตัวนี้ เราก็จะได้อีกหนึ่งสูตรใช่ไหมที่เราใช้กันค่อนข้างบ่อยเลยก็คือจะเป็น e เท่ากับตัว เอช ซี ส่วนด้วย lambda นั่นเอง อ่านี่คือสูตรที่ค่อนข้างใช้บ่อย อ่าทีนี้ไปดูที่ความหมายด้านขวากันนะครับ อ่าตัวความหมายด้านขวาเองก็คืออันดับแรกเนาะตัว e นะฮะก็คือจะเป็นตัวพลังงาน อ่าซึ่งเราจะมีหน่วยเป็นหน่วยจูล อ่าใช้เป็นหน่วยจูลเนาะ แล้วก็ตัว c ฮะเป็นความเร็วแสงนะซึ่งจะมีค่าคงที่นะความเร็วแสงจะมีค่าเท่ากับสามคูณสิบยกกำลังแปดเมตรต่อวินาทีคือโดยปกติข้อสอบเนี่ยเขาจะมีการให้ค่า c มาเขาจะบอกมาเลยว่ามีค่าเท่าไหร่ อาจจะบอกที่ตัวข้อสอบโดยตรงหรืออาจจะบอกที่ใบปะหน้านั้นทุกคนเนี่ยต้องไปเปิดดูด้วยนะต้องไปเช็คเผื่อบางทีจำไม่ได้เนาะ แล้วก็ค่า h ก็คือเป็นค่าคงที่ของพังเหมือนกันกับอ่าอีตัวค่า c เลยตัวโจทย์เนี่ยจะมีการกำหนดมาให้เป็น หกจุดหกสองห้า คูณสิบ ยกกำลังลบสามสิบสี่ จูลเซกนะครับ ส่วนความยาวคลื่นอันนี้โจทย์ให้ชอบหานะก็คือมีหน่วยเป็นหน่วยเมตรแต่โดยปกติเนี่ยบางครั้งข้อสอบเขาจะออกมาเป็นหน่วยนาโนเมตรนะเราก็ต้องทำการแปลงตัว สัญกรณ์เนี่ยให้เป็นหน่วยเมตรให้ได้ นะแล้วก็สุดท้ายก็คือจะเป็นตัวความถี่เนาะมีหน่วยเป็นเฮิร์ตซ์นะครับ ที่ทุกคนสังเกตจากสูตรนะ ตัวสูตรเนี่ยมันจะเป็น h คูณ c ซึ่ง h คูณ c นะครับ อ่ามันจะเป็นค่าคงที่ถูกไหมค่า เอช ซี เนี่ยเป็นค่าคงที่ ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเขาคูณกันอยู่เนาะ อันนี้พี่อาร์มจะทำการเขียนกำกับไว้ให้นะ เอช ซี เนี่ยปกติคูณกันแล้วมันจะได้ประมาณ หนึ่งจุดเก้าแปดเจ็ด คูณ สิบ ยกกำลังลบ ยี่สิบห้า นะครับ แต่ว่า เวลาที่ทุกคนไปใช้คำนวณเนาะ อันนี้พี่อยากจะให้ใช้ค่าประมาณแล้วกันเนาะ ก็คือให้ใช้เป็นสองคูณสิบ ยกกำลังลบ ยี่สิบห้า ไปเลย นะส่วนนี้นะ ตัวหน่วยเนาะจะเป็นหน่วยอ่าก็คือจูลคูณกับ m นั่นเองก็คือจูลเมตร จริงๆมันจะไปตัดกับตัวอื่นเพิ่มเติมนะ ก็คือตัดกับตัวแลมด้าไง มันก็จะเหลือเป็นหน่วยอะไร หน่วยจูลอย่างเดียวที่เป็นหน่วยของตัวพลังงานพอดีเป๊ะเลย อ่ะโอเคซับอ่าเด็กๆที่เพิ่งเข้ามาเมื่อกี้เนาะ นะครับ ตอนนี้พี่อาร์มก็เพิ่งพาดูไปไม่กี่นาทีเอง สองสาม นาทีนะครับ พาดูที่ ตัวหน้าที่ สิบแปด นะ หัวข้อนี้พลังงานความยาวคลื่นแล้วก็ความถี่ ก็เพิ่งสรุปนะหลักการของแม็กพังไป ที่บอกว่าพลังงานนะครับจะแปรผันโดยตรงนะกับตัวความถี่ แต่ว่าจะผกผันกับความยาวคลื่นนะซึ่งตรงนี้เรามาทำการเขียนสรุปไว้ที่ด้านล่างอีกรอบหนึ่งก็ได้ ก็จะเป็น E ที่จะแปรผันตรงนะครับกับตัวความถี่ก็คือตัว V เนาะแต่ว่าจะผกผันกับ หนึ่ง ส่วนแลมด้า นะความหมายก็คือถ้าเรามี E อ่าแล้วก็ตัว V เนี่ยมาก อ่าก็จะมีค่าแลมด้าที่สั้นอ่าแลมด้าคือความยาวคลื่นจะสั้นถูกไหม ส่วนนะครับถ้าค่า E แล้วก็ค่า V ที่เป็นพลังงานแล้วก็ความถี่มีค่าน้อย นะครับจะมีความยาวคลื่นก็คือค่าแลมด้าเนี่ยจะมากหรือว่าจะยาวนั่นเอง อ่ะเดี๋ยวฝากทุกคนจดนี้เพิ่มเติมนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวเราเช็คความเข้าใจหลักๆตัวสูตรที่เราใช้กันในการคำนวณนะก็คือจะเป็นสูตรที่พี่อาร์มเนี่ยไฮไลท์สีเหลืองมาให้เพิ่มเติมอีกรอบหนึ่งนะข้างบนที่เป็นสูตรที่หนึ่งจะเป็นความยาวคลื่นกับความถี่ C เท่ากับ lambda v แต่ว่าเรามีการจัดรูปสมการเอามาแทนค่าในสมการแสงขาวของพังอีกรอบหนึ่งเนาะที่เป็น E เท่ากับ เอช วี แล้วก็ข้อจะได้เป็นสูตรที่ออกมาเพิ่มเติมนั่นเอง อ่ะนี่เป็นหนึ่งสูตรที่ควรต้องจำเนาะ อ่ะจุดสำคัญพี่อาร์มบอกไปเพิ่มเติมก่อนหน้านี้นะฮะหลายคนที่เพิ่งเข้ามาก็คือค่า h กับค่า c เนี่ยเขาคูณกันแล้วมันจะได้ค่าคงที่ก็คือ หนึ่งจุดเก้าแปดเจ็ดห้า ประมาณนี้ คูณ สิบ ยกกำลังลบ ยี่สิบห้า แต่ว่าเวลาคำนวณจริงๆพี่อาร์มไม่ใช้ค่าประมาณเนาะ ก็คือประมาณสองคูณสิบ ยกกำลังลบ ยี่สิบห้า ดังนั้นคำตอบเราจะคลาดเคลื่อนนิดๆหน่อยๆนั่นเองนะครับมันจะอยู่ในช้อยแน่ๆอยู่แล้ว อ่ะคิดว่าทุกคนน่าจะโอเคเนาะพี่อาร์มขอเลื่อนไปที่ ตัวข้อสอบนะฮะตัวอย่างข้อที่หนึ่งเลยนะ อ่ะข้อหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของแนวข้อสอบในรอบที่ผ่านมาก็คือหนึ่งทับหกแปดใช่ไหมที่โจทย์เนี่ยจะให้เราทำการหาว่าถูกกี่ข้อผิดกี่ข้ออะไรประมาณนี้นะครับอ่ะดังนั้นข้อหนึ่งก็คือบอกให้พิจารณาเปรียบเทียบสมบัติของแสงสีแดงที่มีความยาวคลื่น อ่ะก็คือสีแดง ความยาวคลื่นเท่ากับหกร้อยยี่สิบ นาโนเมตร นะครับแล้วก็แสงสีม่วงนะฮะที่มีความยาวคลื่นสี่ร้อยสามสิบนาโนเมตรอันนั้นง่ายๆ ฝั่งของสีแดงเนี่ยเขามีความยาวคลื่นมากกว่าแปลว่าเขาต้องมีอะไร ตรงกันข้ามกันที่มันผกผันกันก็คือต้องมีตัวพลังงานใช่ไหมแล้วก็มีค่าความถี่ น้อยใช่ไหม อ่าส่วนแสงสีม่วงด้านขวาก็จะต้องมีพลังงานใช่ไหมพี่ขอเปลี่ยนสีปากกาแล้วกันนะ จะได้ไม่สับสนกับข้อความด้านบน อ่าก็คือมีตัว E แล้วก็ตัวความถี่มากถูกไหม อ่ะทีนี้เราไปทำการ พิจารณาตัวข้อความด้านล่างฮะกอไก่ถึงจอจานกัน ข้อหนึ่งเขาบอกว่าแสงสีแดงเนี่ย มีพลังงาน ที่สูงกว่า สีม่วงจริงไหม จริงปะจากที่เราสูบไว้ไม่จริงเนาะถูกไหม อ่ะต้องเป็น ต่ำกว่าเนาะ ไม่ใช่สูงกว่างั้นแปลว่ากอไก่ผิดไปชัวร์ๆขอไข่ครับแสงสีแดงมีพลังงานต่ำกว่าสีม่วงจริงไหม อ่ะจริงเนาะ แล้วก็แสงสีม่วง อ่ะมีความถี่ สูงกว่าแสงสีแดงจริงไหมเอ่ย ก็จริงถูกไหม นั้นเนี่ยต้องมีขอไข่นะฮะหนึ่งข้ออ่ะกอไก่ผิดไปแล้วนะ ถัดมาครับ แสงสีแดงมีพลังงานอ่าต่ำกว่าแสงสีม่วงอ่ะอันนี้ก็ถูกเหมือนกัน เพราะแสงสีแดงมีความยาวคลื่น อ่ามากกว่าแสงสีม่วงความยาวคลื่นหกร้อยยี่สิบใช่ไหมที่โจทย์ให้มาอ่าในส่วนนี้ก็ถูกนะครับงั้นคอควายเนี่ยก็ถูกต้องตามไปด้วย อ่ะงองูแสงสีแดงมีพลังงานสูงกว่า จริงไหม ก็ไม่จริงเนาะเพราะเหมือนกับข้อแรกเลยใช่ไหมต้องต่ำกว่างั้นงองูก็จะผิดไป ข้อจอจานแสงสีแดงมีพลังงานเท่ากับแสงสีม่วงอันนี้ไม่เท่ากันเนาะถูกไหมงั้นก็จะผิดไป อ่ะงั้นแปลว่าคำตอบของเราที่ถูกต้องก็คือมีทั้งหมดสองข้อใช่ไหมก็คือข้อขอไข่แล้วก็ข้อคอควาย ก็ตอบใน ข้อที่สองนั่นเอง <coughs> อ่ะประมาณนี้ประมาณนี้ คือข้อสอบอ่าส่วนนี้พี่อาร์มเสริมแล้วก็เพิ่มเข้ามาให้เป็น part ที่สี่ด้วยเนาะจริงๆในคอร์สที่แล้วเนี่ยเราจะเน้นที่การคำนวณกันเป็นหลักเลยนะในหัวข้อนี้ก็จะมีเรื่องการคำนวณเรื่องทฤษฎีอะไรเงี้ยเกี่ยวกับเรื่องอ่าการคำนวณพลังงานความยาวคลื่นความถี่อะไรพวกนี้เข้ามาให้อีกทีนะครับ นะโอเคไหมทุกคนทันเนาะ มีใครไม่ทันบอกได้นะ จะพิมพ์บอกในแชทมาก็ได้หรือว่า ถ้าไม่สะดวก <laughs> ในนี้ไลน์มาก็ได้ถ้าพี่อาร์มเปิดดูเนาะปกติพี่ก็จะไม่ได้จับอยู่แล้วโทรศัพท์อ่าข้อแรกผ่านไปเกี่ยวกับตัวทฤษฎีทีนี้ข้อที่สองเนี่ยมันจะเป็นตัวอย่างนะฮะของ อ่าตัวการคำนวณผ่านสูตรซึ่งจะเป็นการแทนค่าแบบง่ายๆเลย อ่าเขาบอกว่าเป็นการทดลองเลเซอร์ไอโอดีนที่ปลดปล่อยอ่าตัวแสงที่มีความยาวคลื่น เขาพูดถึงว่าความยาวคลื่น หนึ่งจุดสามหนึ่งห้า ไมโครเมตร ปกติความยาวคลื่นของเราเนี่ยมันต้องมีหน่วยอะไรนะ หน่วยเมตรถูกไหมนั้นเขาให้มาเป็นไมโครไมโครคือสิบยกกำลังเท่าไหร่เอ่ย สิบยกกำลังลบหกถูกไหมดังนั้นเนี่ยตัวความยาวคลื่นเราก็ทำการแปลงค่าออกมาครับให้เป็น หนึ่งจุดสามหนึ่งห้า คูณสิบยกกำลังลบหกหน่วยเป็นเมตร อ่าถามว่า จะมีความถี่ใช่ไหมให้หาความถี่คือ v ใช่ไหม แล้วก็ตัวพลังงานใช่ไหมก็คือ E เนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ในข้อนี้จริงๆคือถ้าเราจำสูตรได้มันก็คือจบเลยนะแค่นั้นเองนะครับสูตรมีอะไรบ้างในการหาความถี่ก็คือจะเป็น c เท่ากับ lambda v ถูกไหมอันนี้คืออันแรกเนาะเราจะหาตัวความถี่ก่อน อันนี้เป็นค่าความถี่ ในข้อที่หนึ่ง อ่ะทีนี้ตัวโจทย์เนี่ยให้ค่าอะไรมาให้ค่า lambda มาใช่ไหมงั้นก็จะย้ายสมการเนาะก็จะเป็น c ส่วน lambda ใช่ไหม ค่า c ของเราก็คือเป็นตัวแปรเนาะสังเกตจากช้อยก็ได้ครับเขาติดตัวแปรไว้ไม่ต้องแทนค่าแล้วก็นำตัว lambda ที่เราแปลงค่าไว้ข้างบน